สวัสดีค่ะ ถึงโรงแรม กินข้าวร้านอาหารเอื้อยเพิ่นแซ่บแซ่บร้านไทย เข้าห้อง ส้มตำ
Du vill verkligen inte. Nej, men jag har inte sagt det. Du måste förklara först. Om du säger så så får du.
Sluta skrika.
Men skrik. Jag
นี่แหละค่ะ เหตุผลไปไหนมาไหนถึงพกส่งส้มตำไปนำบางที่เขาไปตั้งจังหวัดจังหวัดที่ที่เป็นจังหวัดอำเภอน้อยๆมันก็บ่มีร้านไทยให้เฮากินนะพี่น้อง ข่อยเข็นข่อยพวกเจ้าก็เลยเห็นข่อยกินแต่ตำบักกอตำบักกอ ส้มตำอยู่เมืองนอกนี่มันแพง เฮาเปิดร้านอาหารไทยอยู่ต่างจังหวัดสิมาขายตำบักกอคนไทยบ่มีหลายมีแต่ฝรั่งเฮาก็ขายส้มตำบ่ได้ แม่นบ่ล่ะค่ะเฮาก็เลยต้องพกไปใส่มาใส่ร้านไทยบ่ได้มีทุกบาทย่างคืออยู่เมืองไทยก็ต้องพกไปกินเอง ส้มตำอยู่เมืองนอกแพงเด้อพี่น้องมันเป็นราคาถูกๆไปกินส้มตำทีโอ้ย หายใจออกหายใจเข้า นี่แหละค่ะสาเหตุ สาระสำคัญของมันไม่ใช่อยู่เมืองนอกอีนีทำไมกินแต่ส้มตำโอ้ ทำไมกินแต่ส้มตำมันเป็นราคาถูกๆเด้อตำบักกออยู่เมืองนอก ทรมานคืออย่างอยากกินส้มตำขนมจีน มีขนมจีนตัวเองหรอกค่ะป้าปานาน่า สวัสดีทุกท่านทั้งช่องทั้งทั้งทั้งช่อง YouTube ทั้งแฟนเพจด้วยค่ะ เห็นบ่ อีแม่ก่อนคำ ขาดบ่ได้กระบวงนี่แหละพี่น้องไอ้บวง ขนมจีน น้ำยาขนมจีนแหละพี่น้อง ที่ข่อยเฮ็ด ที่ข่อยเฮ็ดแล้วข่อยพกมานำนั่นแหละพี่น้อง เป็นเรื่องเป็นราว ขนมจีนส้มตำน้ำยาขนมจีน อืม ฝนตกด้วยค่ะ สวีเดนเมื่อเนี่ยฝนตก กินเสร็จก็จะไปดูหมา เขาเจ้านัดเบิ่งหมาทุ่ม ทุ่มครึ่ง ตอนนี้มันหกโมง อือฮึ โอ้ยแซ่บ
Det har jag. Det har jag.
ถ้าไปมือสองมือเฮ็ดจังซี่ไปพี่น้องเสียกระปุกสำบาย
Jag tappar popcorn!
ไปต่างจังหวัดวันสองวัน ถ้าไปข้างๆบ้านประเทศข้างๆบ้านก็โอ้ยข่อยเอาครกเอาสากไปนำขึ้นเครื่องบินต้วนๆไปนำ
Vad sa du? Han leker med liv kanske eftersom han hade ont i ont i huvudet. Hur kan han leka med liv? Varför skulle han leka med livet då? Ja, jag vet inte. Han kanske påtar hem från fritids.
สะระแหน่เจ้าค่ะ
Sidan fyrtiofem
แซ่บๆ
är vid tolv.
สิว่าหยังก็อยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองไทยเฮาไปต่างจังหวัด พกไปกินเอง
Men det är inte han.
เข้ากรุงทอกกรุงเทพโคกสากไปน้ำรถพี่น้อง ไปเมืองไทยเปลี่ยนโคกดูดู
Det här ser jag.
ปลาปลาแซ่บแซ่บ กินบ่เท่า เบิ่งข่าวหมอปลาโอ้ยหมอปลากับเมียเรา ที่พาคนออกจาก นรกบนบนดินไหมพี่น้องข่อยเบิ่งแล้วข่อยไห้น้ำ ข่อยไห้น้ำคนที่ติดยาบ้า มันสะท้อนให้เราเห็นว่าคนติดยาบ้านี่บ่มีอีหยังดี คนที่ติดยาบ้าพวกเจ้าจะกลับไปติดมันอีกเด้อ ไอ้ไอ้พีพีเอ้ยอย่ากลับไปยุ่งกับมันอีกยาบ้า ข่อยเห็นคลิปข่อยไห้นำเขาเจ้า
Det här var faktiskt inte riktigt, men det är som smak. För det är god.
ข้าวอันนี้ก็บ่เป็นข้าวบูดเด้อเนี่ยถ้าเขาไปติดยาบ้าเขาก็จะไปกินข้าวบูดเด้อว่าที่นี่
Men nej!
เบิ่งข่าวโอ้ยหมอปลาจะเป็น
Oh.
เป็นแต่ชีวิตแล้วเป็นแต่อิจฉาน่าอิจฉา น่าอิจฉาแบบใดเนาะพี่น้องขอเว้านิดหน่อยนึงเด้อ น่าอิจฉาแบบว่าเกิดมาเป็นคนมนุษย์บุญกุศลของแต่ละคน บุญพ่อใหญ่หมอปลานี่กับเมียเราได้ซอยเหลือคนเนี่ยบุญกุศลเพิ่นพี่น้องบุญกุศลหลายได้ซอยเหลือคน บางที่บุญกุศลคนมันบ่ได้มากับเรื่องหน้าตาเรื่อง หุ่นเรื่องบ้านใหญ่ขาบ ขาบท้องมาเกิดบุญกุศลบางคนมันก็บ่ได้มาในรูปแบบนั้นเนาะ เนี่ยมาในรูปแบบคือจังหมอปลาเนี่ย เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็คือ ห้างเทียบก็คือว่ามันคือท้าวเวสสุวรรณโนแท้เนาะหน่อยเราไปปราบผีแล้วโตกันดำๆด้วยความเคารพนะคะต่อเจ้าค่ะ มื้อนึงตั้งกล้องมืดๆเนาะ กินข้าว อยู่บนโรงแรม
Jag vet, jag har sett det.
เจ้าค่ะ
Jag menar på allvar. Oh my gosh. De kommer skriva G G. Hon har också understreck elva. Hon har kopierat sig.
ส้มตำ โอ้ยเนาะ
Go, jag kommer skriva go.
ส้มตำหมูทอดหอมแดง
Jag go en ananas. Ja, det är en sockerfråga. Va? Nej. Ska jag gå in i en annan server och ska jag med andra? Vänta, jag får. Jag håller på. Här! Okej. Jag fick alla de här tre. Oh my gosh, Anna, på allvar. En till här! Åh nej, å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 h nej!
กินข้าวอยู่ร้านอาหารเขาเจ้าแม่หนูนาอยากอุดหนุนเพิ่นพี่น้องอยากอุดหนุนเขาเจ้าคนไทยนำกัน
Bye bye.
อาหารเจ้าของก็เฮ็ดมาอยู่แต่แม่หนูนาอยากอยากอุดหนุนเพิ่นนั่นแหมพี่น้องสั่งอาหารสั่งนั่นสั่งนี่กินกินจนเหลือ
Jag är jättedum! Jag är en dum person.
เห็นคนไทยนำกันนั่นแหละ
Nej, de, har, de vill säkert.
แล้วก็ซื้อของอยู่ร้านเพิ่นร้านเพิ่นเพิ่นเปิดร้านของชำนำแม่หนูนาซื้อกับเขาเจ้า กับพันกว่าคนอยู่
Okej, jag ska röra det igen, eller?
Jag ska försöka göra så att ingen ser. Ja. Okej, kom fort. Kom till mig. Vi går längst ut här. Nej, de kan. Nej, nej, där.
รวมกับอาหารก็เกือบสองพัน
Här.
สองพันคน
Om de försöker ändra på
แบบคนไทยนำกันเห็นแต่ข้อยก็อยาก
Jättemörkt.
ดีใจ
Men inte så bra. Det är liksom verkligen. Jag ska ramla. Fort, fort! Äh,
โรงแรมต่างจังหวัดบ่มีตู้เย็นนะคะ
Hej.
ขอโทษเด้อข่อยเผ็ด
Hej. Vi spelar.
คือแถวซุ้มแพบ้านเฮาเลยไหมพี่น้องผู้ใดอยู่แถวซุ้มแพนะคือโรงแรมศรีสุพรรณบ้านเฮา <laughs> ศรีสุพรรณยังมีตู้เย็นเด้อันนี้ตู้เย็นบ่มี
Nej, vad tror du mamma?
อีกอย่างหนึ่งฝรั่งบ่ค่อยใส่ตู้เย็นนะ
Jag är ingen tjej.
บ่ห้องแอร์เนี่ยโรงแรมต่างจังหวัดก็บ่มี reception เด้ค่ะ เอากุญแจให้ค่ะบ่แม่นค่ะ เอารหัส เข้าโรงแรมให้เฮาเขากุญแจไว้หม้องล็อบบี้เขาแต่ว่ารหัสเข้าโรงแรมเขาก็ส่งข้อความบอกเขาขึ้นมาเองเลยเข้ามาเองขึ้นมาเองบ่มีผู้ใดยกกระโปรงกระเป๋าให้ยกเองต้องดูแลเจ้าของเองเฮ็ดเอง ความที่เป็นสิทธิของคนเมืองนอกนะพี่น้องต่อให้เขาเป็นแขกอีหยังจังเสียบางที่นะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะไม่มีเซอร์วง service เอออัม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 อิ่มพี่น้อง
Eh,
คลิปนี้แม่หนูนาก็กินไปน้ำบอกไปน้ำเด้อค่ะ มาเอามานะก็ เป็นเอื้อยๆพี่ๆเพิ่น ร้านไทย ก็เว้าเข้าเว้าข่าวเห็นข่าวให้น้ำเพิ่น บ่ได้คอมเมนต์นานคิดฮอด คุณนิก ได้คอมเมนต์แล้วขอให้ครอบครัวยายนีมีความสุขนะคะขอบคุณนะคะคุณนกคุณนกน่ารักขอบคุณค่ะคุณนกน่ารักจากล็อกช่อง YouTube เพิ่นคอมเมนต์มาขอบคุณค่ะคุณนกค่ะ โอเคค่ะ แม่ถ่ายรูปมาให้ดูเฉยๆให้ดูให้ดูเฉยๆว่าโรงแรม ต่างจังหวัดเป็นอย่างนี้ อืม
Jag vill typ
เราเราต่างจังหวัดกันค่ะ มานี่แหละค่ะ ก็สิไปเอามาแล้วล่ะพี่น้อง ไปเด้อคลิปนี้ก็ได้ ห้องนุ่งห้องน้ำก็ประมาณนี้แหละค่ะถ้าให้พวกเจ้าเห็นเบิ่งไปน้ำกันสันละ จะได้เห็นพัดเมืองนงเมืองนอกบรรยากงบรรยากาศเนาะค่ะ แม่หนูนาหาหมองสวัสดีสันดิเอามาขึ้นอยากแท้หาหมองสวัสดี หาหมองสวัสดีซื้อมาอยากแท้ คุณนกน่ารักบอก บ่ได้คอมเมนต์โดนยายนี้คิดฮอดยายนี้ได้ขอบคุณนะคะคุณนกนักนักกะนากะเนาะไปแล้วค่ะ โอ้ย